สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมนุงหนิงนะครับ วันนี้เรามาที่บ้านออดนะครับอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์เราจะไปดูการสร้างบ้านวันแรกของ ทีมงานของอาจารย์บอยอัยราและหน่วยงานราชการโดยพี่ๆทหารมาช่วยกันสร้างให้ลุงสมาน เสมาเมฆนะครับอายุ 80 ปี ลุงสมานนี่เป็น คนที่บ้านออด ไม่มีบัตรประชาชน ตั้งแต่เกิดมายังไม่มีบัตรประชาชน แล้วก็อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ เก่าๆโทรมซ่อนะครับ ซึ่งทางอาจารย์บอยอัยราเนี่ยได้รับเรื่องแล้วก็เดิน ทางไปประสานงานกับหน่วยงานราชการ ให้ลุงสมานเสมาเมฆมีบัตรประชาชนถูกต้อง และก็ร่วมกับหน่วยงานของทางอำเภอ ทางหน่วยงานของต่างๆ ทั้งทหารทั้งของทางอำเภอข้าราชการต่างๆ จัดทำบ้านหลังใหม่ให้ลุงสมานเสมาเมฆ วันนี้เป็นวันแรกที่จะเริ่มสร้างกันโดยชาวบ้านบ้านออด และก็กลุ่มทหารมาช่วยกันในวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่า บ้านหลังแรกและวันแรกของลุงสมานนี่เป็นยังไงครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปดูกันครับ นี่ฮะเรามาถึงที่บ้านออดแล้วนะฮะ เดี๋ยว จะไปตรงจุดที่บ้านหลังเก่าของลุงสมานที่อาศัยอยู่นะครับ นี่ครับ ให้ดูว่านี่คือ บ้านที่ ลุงสมานอาศัยอยู่นะครับ นี่เป็นหลังนี้ฮะ ให้ดูก่อนนี่ นี่อยู่นี่ครับ เดี๋ยวลงไปดูนิดนึงให้ดูว่าความเป็นอยู่ของลุงสมานที่อยู่มาตั้งหลายปีนี่อยู่ที่นี่เป็นยังไงอ่ะลงไปดูนิดนึงฮะ นี่นะฮะตรงนี้นะครับคือเป็นกระท่อมเรียกว่ากระท่อมดีกว่าของลุงสมานก็จะอาศัยอยู่อย่างนี้ครับ คุณลุงอาศัยอยู่ทางนี้แล้วก็ ค่อนข้าง จะเรียกว่าทาง จิตแพทย์นะครับ เพราะว่าคุณลุงเสียดายของอย่างนี้ก็ไม่เอาไปทิ้งไปไหนก็จะเก็บเอาไว้แล้วห้อยตรงเตงเต็มไปบ้านหมดฮะเต็มที่พักอาศัยแก แล้วตอนนี้ทางอาจารย์บอยไอราและทีมงานของพี่ๆทหารและก็ชาวบ้านที่จะมาช่วยกันเป็นจิตอาสาสร้างบ้านให้ลุงสมานหลังใหม่ อยู่อีกที่หนึ่งเดี๋ยวเราตามไปดูครับแต่ว่ามันตัวนี้มาชมรอบๆนิดนึงก่อนว่า บ้านลุงสมานเป็นยังไงแกอาศัยอยู่เป็นอย่างนี้ฮะที่แกอยู่ นี่ก็จะออกลักษณะนี้ ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับอ่ะเดี๋ยวตามไปดูที่กำลังทำหลังใหม่นะครับ ตามมาครับ ตอนนี้เรามาถึง จุดที่จะทำบ้านหลังใหม่ให้ลุงสมานแล้วนะครับแล้วเข้ามาดูครับว่าบรรยากาศเป็นไง
ถ่ายเลยยืนถ่ายเลยนี่มาทั้งหมดเลย ทหารน่ะ
ไปเลยนี่ ใช่ไหม
นั่นแหละผมถึงว่าให้ใส่มันเยอะ
แล้วทีนี้ มันต้องตั้งก่อนแล้วค่อย
เนี่ยฮะ
ตัดเลยก่อน
ทำท่าไปอย่างนั้นแหละ
นี่แหละครับคุณลุงสมาน หรือว่าคุณตาสมานของเรานะครับคนนี้นะครับ
คนเยอะมากเนาะ
ดีใจไหมลุง ทำบ้านใหม่ ดีใจ อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ
มีของดีให้โชว์
ไม่โชว์ยังไงต้องมีแต่แข้งนะ
นะครับ ตอนนี้ ซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับอิฐหินปูนทรายพร้อมนะครับเพื่อจะสร้าง นะครับ งานนี้ครับอาจารย์บอยและพี่ออนแล้วก็ทุนจากต่างชาติต่างประเทศเอามาช่วยกันนะครับจัดงบประมาณ
ทำงานกับดาราอยู่นี่สบาย
อันไหนที่ยาวไปเอามาวะ สั้น ตั้งแต่
บ้านที่เห็นนี่นะครับเป็นบ้านของลูกชายคุณตาสมานที่สร้างไว้แล้วก็จะมาต่อจากบ้านของที่ลูกชายคุณตาสมานอยู่ ขยับไปทางโน้นข้างๆต่อให้เป็นอีกหลังหนึ่งที่ติดกันกับหลังเก่านะครับ และนี่แหละครับคือบรรยากาศการสร้างบ้านให้คุณตาสมาน โดยการทำงานของอาจารย์บอยไอรา และก็พี่ๆทหารนะครับ ก็อย่างที่บอกครับบ้านลูกชายที่ทำเอาไว้คร่าวๆ แล้วก็บ้านลุงสมานจะทำต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทาง พี่น้องชาวบ้านออดนะครับ ที่สละเวลามาช่วยกันกับพี่ๆทหารนะครับ แล้วก็คงจะใช้เวลาไม่กี่วันก็คงจะเสร็จนะครับ ยังไงก็ขอบคุณน้ำใจแทนทุกท่านนะครับ ที่มี จิตศรัทธาและก็ร่วมกัน ทั้งบริจาคและก็ออกแรงมาช่วยกันสร้างบ้านให้คุณตาสมานเสมาเมฆ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้า เสร็จยังไงเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ชมทีหนึ่งเบื้องต้นเราให้ชมแค่นี้นะครับ วันนี้ คงพอแค่นี้ก่อนนะครับ ให้ดูบรรยากาศกันไปนะครับ อย่าลืมติดตาม ข่าวคราวอัปเดตต่อไปจากช่องไทยสำราญ Channel ทาง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ไม่รู้ผมเอามาต้นเดียว